ใครเอ่ยดาราสาวปากดี หน้าซีดเจอฤทธิ์ร้ายดาราแฟนหนุ่มต่างวัย เรื่องของสัปดาห์นี้เป็นเรื่องของดาราสาวคนหนึ่ง ชีสวยชีเก่งแต่ชีไม่ดัง เรียกว่าแค่มีชื่อในวงการเท่านั้น ชีไม่ได้โดดเด่นเรื่องงานใดๆเลย มีแต่ข่าวและข่าวก็ค่อนข้างใหญ่เสียด้วย โดยมีแฟนหนุ่มคนหนึ่งเป็นหนุ่มต่างวัย ซึ่งแรกรักน้ำต้มผักก็หวาน หลายคนก็รักก็ชอบคู่นี้และเชียร์หนักมาก อ๋อ ลืมบอกไป ผู้ชายดังพอสมควรในวงการบันเทิง ตัดภาพมาที่นิสัย คนภายนอกอาจจะมองว่าช่างลงตัวมาก แต่ความจริงคือลุ่มๆดอนๆมาตั้งแต่เริ่มคบ แต่เพราะมีเหตุผลบางอย่างเลยเกาะเกี่ยวกันยาวๆคบหากันเรื่อยมา งานนี้ต้องบอกก่อนว่าช่วงหลังๆทั้งคู่ทะเลาะกันบ่อยมาก มีทั้งคนที่ทั่วไปรู้และไม่รู้ แต่ที่รู้ๆคือไปกันไม่รอด โดยส่วนใหญ่เป็นเรื่องราวต่างๆ เป็นฝ่ายเสียเปรียบเสมอ และไม่ว่าจะออกมาพูดอะไรก็ต้องแป๊กทุกเรื่อง โดยดาราสาวแอบกระซิบถามว่าพี่พอมีใครรู้เรื่องความลับเลวๆเฉาๆของฮีไหม ถ้ามีบอกหน่อยนะคะ ทางน้องนั้นจะอาสาแฉให้เอง ทางช่างแต่งหน้าก็ตอบรับไปแบบนั้น ก่อนจะบอกว่า แปลกเนาะ ตอนรักกันมั่นหน้าว่ากำราบแฟนอยู่ พอเจอฤทธิ์แฟนร้ายคืนเข้าหน่อย หาตัวช่วยซะงั้น ก่อนพี่ช่างแต่งหน้าจะพูดอีกรอบแบบขำๆว่า อยากแฉเขาแต่ไม่มีข้อมูล ห่างกันหลายหลุมเลยลูกเอ้ย สงสาร จริงๆทุกคนหลังทราบชื่อชีแล้วก็อยากที่บอก คนละหลุมหนู หนูสู้เขาไม่ได้หรอก พูดเลยอย่าพยายามมันเจ็บตัวเปล่าๆ